ปัจจัยแรกในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูพัฒนาการแล้วก็ความคืบหน้านะคะ ต่อวิกฤตสถานการณ์พลังงานที่กำลังเกิดขึ้นในยุโรปค่ะ เราตามสถานการณ์ของก๊าซพรอมที่หยุดจ่ายก๊าซไปยังเยอรมนีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ตลาดก็เฝ้าดูว่าเมื่อไหร่ทางการของรัสเซียนำโดยก๊าซพรอมเนี่ยจะกลับมาจ่ายก๊าซตามปกติ แต่ข้อมูลล่าสุดดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นเหตุการณ์นั้นนะคะ เมื่อมีผู้แทนจากรัสเซียเนี่ยออกมาส่งสัญญาณว่าตราบใดก็ตามที่ชาติตะวันตกยังคงใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียก๊าซพรอมก็อาจจะไม่ได้มีท่าทีที่จะจ่ายก๊าซธรรมชาติไปยังเยอรมนีแล้วก็อีกหลายประเทศในโซนยุโรปค่ะสำนักข่าว Interfax ของทางการรัสเซียนะคะเปิดเผยถ้อยแถลงของดมิทรี เพสคอฟ ซึ่งเป็นโฆษกรัฐบาลของรัสเซียเนี่ยบอกว่ามาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาด้านการซ่อมบำรุงอุปกรณ์จนทำให้ต้องปิดท่อส่งก๊าซตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่ง NordStream 1 หรือว่า NordStream 1 เนี่ยเป็นท่อส่งก๊าซหลักที่เชื่อมระหว่างรัสเซียแล้วก็ยุโรปตะวันตก เมื่อมีผู้สื่อข่าวถามรัสเซียว่าแล้วจะกลับมาจัดส่งก๊าซให้กับยุโรปเหมือนเดิมหรือไม่ หากตะวันตกยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย คุณเพสคอฟเนี่ยก็บอกว่าจะกลับมาส่งอย่างแน่นอนค่ะ พร้อมกับกล่าวย้ำด้วยว่าการระงับจัดส่งก๊าซในปัจจุบันเกิดจากความบกพร่องของหน่วยปฏิบัติการแห่งสุดท้ายของท่อส่งก๊าซ NordStream 1 ขณะที่หน่วยปฏิบัติการที่เหลือถูกระงับการดำเนินการไปก่อนหน้านี้เพราะว่าปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุง เรื่องนี้นะคะมีคำยืนยันเพิ่มเติมมาจากหนังสือพิมพ์ Kommersant นะคะซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ธุรกิจของรัสเซียที่รายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวบอกว่ารัสเซียจะไม่กลับมาจัดส่งก๊าซผ่านท่อ NordStream 1 ให้กับยุโรปในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนค่ะ ไปดูกันต่อที่สถานการณ์เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างนะคะ หลายสกุลเงินอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ และหนึ่งในสกุลเงินที่อ่อนค่ามากๆเลยก็คือเงินเยนของญี่ปุ่นค่ะ ล่าสุดก็มีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญหลายต่อหลายรายนะคะ ประเมินสถานการณ์ค่าเงินเยนว่ายังไม่หยุดอ่อนค่านะคะ มีแนวโน้มจะอ่อนค่าครั้งใหม่สู่ระดับ 145 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐในเร็วๆนี้ด้วยทาง HSBC Holding สถาบันการเงินขนาดใหญ่ปรับลดคาดการณ์ค่าเงินเยนของญี่ปุ่น หลังจากเงินเยนเคลื่อนไหวใกล้ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบรายปี นักกลยุทธ์ของทาง HSBC นะคะประมาณการว่าเยนจะอ่อนค่าลงทะลุ 145 เยนต่อดอลลาร์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ หลังจากแตะระดับต่ำสุดในรอบ 24 ปีไปแล้ว แม้นักกลยุทธ์ของ HSBC จะชี้ถึงความเป็นไปได้ว่าเยนมีโอกาสจะทะลุ 145 แต่ก็มีโอกาสนะคะที่อาจจะกลับมาแข็งค่าแตะ 130 เยนต่อดอลลาร์ในช่วงสิ้นปีหน้าค่ะ ประมาณการของ HSBC ถือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับคาดการณ์ของ Goldman Sachs นะคะแล้วก็ Mizuho Securities หลังจากนักวิเคราะห์ของสถาบันการเงิน 2 แห่ง ประเมินว่าค่าเงินเยนมีโอกาสจะอ่อนค่าไปแตะ 145 เยนภายใน 3 เดือน ปัจจัยก็มาจากการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็การยึดมั่นนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษของธนาคารกลางญี่ปุ่นค่ะ ค่าเงินเยนเพิ่งจะทำสถิติหลุดระดับสำคัญทางจิตวิทยาที่ 140 เยนต่อดอลลาร์เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 25 ปี ขณะที่เทรดเดอร์นะคะออกมาประเมินส่วนต่างอัตราผลตอบแทนที่ขยับกว้างขึ้น ระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น เป็นปัจจัยหนุนให้นักลงทุนไปแสวงหาผลตอบแทนที่สูงกว่าสินทรัพย์สกุลดอลลาร์ ในขณะที่ปัจจัยบั่นทอนเงินเยนก็ยังมีอยู่นะคะ เช่นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐผลตอบแทนที่ปรับตัวสูงขึ้น ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นสร้างแรงกดดันต่อการขาดดุลการค้าของญี่ปุ่น และ BOJ ก็แทบจะไม่มีท่าทีที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะ ดูกันต่อนะคะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีประกาศออกมาบวกบ้างลบบ้างสลับกันไปแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามีหนึ่งตัวเลขสำคัญนะคะแล้วก็ออกมาในทิศทางเชิงบวกด้วยนั่นก็คือภาคบริการของสหรัฐอเมริกาในเดือนสิงหาคมค่ะตัวเลขออกมาก็ถือว่าสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ISM เขาเปิดเผยดัชนีภาคบริการของสหรัฐปรับตัวขึ้นสู่ 56.9 ในเดือนสิงหาคมสวนทางคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะคือนักวิเคราะห์มองว่าจะออกมาลดลงสู่ 55.5 ซึ่งการที่ตัวเลขดัชนีภาคบริการออกมาดีกว่าคาดแรงหนุนมาจากการเพิ่มขึ้นของคำสั่งซื้อใหม่แล้วก็การจ้างงานที่ยังคงแข็งแกร่งตัวเลขภาคบริการที่ออกมาดีกว่าคาดค่ะทำให้ค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งนะคะเพราะว่าจากปัจจัยเดียวกันนี้เนี่ยนักลงทุนก็เลยเพิ่มคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสจะขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 ในการประชุมกำหนดนโยบายการเงินในเดือนนี้ค่ะ Fed Watch 2 ของ CME Group ล่าสุดบ่งชี้นะคะว่านักลงทุนให้น้ำหนักมากขึ้นเป็นร้อยละ 74 ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 แล้วก็ให้ น้ำหนักเหลือเพียงร้อยละ 26 นะคะที่จะเห็นเฟดขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 ค่ะซึ่งมุมมองดังกล่าวก็ยังสะท้อนไปที่การพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในการซื้อขายเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังคงผันผวนค่ะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยยังคงเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าการประกาศตัวเลขภาคบริการที่ออกมาล่าสุดตัวเลขที่ดูดีค่ะทำให้นักลงทุนเพิ่มคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อได้โดยที่อาจจะไม่ได้ทำลายเศรษฐกิจนะคะปัจจัยดังกล่าวยังคงส่งผลกดดันต่อตลาดหุ้นของอเมริกาอย่างต่อเนื่องอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ10ปีพุ่งขึ้นไปแตะร้อยละ 1.347 ตอนนี้สิ่งที่นักลงทุนของฝั่งอเมริกาเขารอกันนะคะก็คือการกล่าวสุนทรพจน์ของเจอโรม พาวเวลประธานเฟดค่ะเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมประจำปีของสถาบันคาโตในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะคะนักลงทุนก็รอฟังเลยว่าเจอโรม พาวเวลจะส่งสัญญาณเรื่องของดอกเบี้ยออกมาอย่างไรบ้างดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาร่วงลงไป173จุดนะคะปิดติดลบร้อยละ 0.55 NASDAQ ปรับตัวลดลงร้อยละ 0.74 ในขณะที่ S&P 500 ปิดตลาดปรับตัวลงไปร้อยละ 0.41 ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปนะคะภาพรวมเป็นบวกก็จริงค่ะแต่ว่าระหว่างทางในการซื้อขายผันผวนมากนะคะหุ้นในกลุ่มรถยนต์ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีค่ะตอนนี้สถานการณ์ด้านพลังงานยังคงตึงเครียดอยู่นะคะสำหรับกรณีของยุโรปแล้วเดี๋ยวจะมีการประชุม ECB ในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยค่ะก็คงต้องตามกันต่อนะคะว่า ECB จะตัดสินใจเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยอย่างไรแต่ตลาดค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่ารอบนี้ ECB ก็น่าจะยังขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 หลังจากเงินเฟ้อของหลายๆประเทศในยูโรโซนยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะคะเมื่อวานนี้ปิดบวกไปได้ร้อยละ 0.18 CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสบวกร้อยละ 0.19 ในขณะที่ดัชนี DAX ของเยอรมนีปิดบวกไปได้ร้อยละ 0.87 ค่ะ ต่อกันที่สถานการณ์ราคาน้ำมันดิบนะคะก็ยังคงผันผวนค่ะ WTI บวกขึ้นมานิดแบบนิดมากๆนะคะขึ้นมาเล็กน้อยมากๆในขณะที่ Brent เนี่ยปรับตัวร่วงลงไปก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันเพราะว่าปรับตัวลดลงไปเกือบๆ3ดอลลาร์นะคะตอนนี้ปัจจัยกดดันปัจจัยบวกถามว่ามีไหมยังมีอยู่ค่ะขึ้นอยู่กับแต่ละวันเนี่ยตลาดจะนำปัจจัยอะไรเข้ามารับรู้นะคะแล้วก็ส่งผลต่อบรรยากาศการซื้อขายเรื่องของความกังวลเศรษฐกิจโลกความกังวลเศรษฐกิจจีนที่มีการสั่งปิดเมืองยังคงเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่กดดันทิศทางราคาน้ำมันล่าสุดเฉิงตูเนี่ยเป็นเมืองหลวงของมณฑลเสฉวนออกมาประกาศขยายระยะเวลาของการปิดเมืองหรือล็อกดาวน์ค่ะเพื่อตรวจโควิด -19 ครั้งใหญ่ให้กับประชาชนนอกจากนั้นก็จะมีเมืองกุ้ยหยางนะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของกุ้ยโจวค่ะก็สั่งล็อกดาวน์นะคะแล้วก็มีเมืองกุ้ยหยางมีประชาชนอาศัยอยู่เยอะมากประมาณ6ล้านคนนะคะแล้วก็เป็นที่ตั้งในการผลิตรถยนต์หลายแห่งด้วยค่ะปัจจัยดังกล่าวก็เลยกดดันราคาน้ำมันในระยะสั้นๆบดบังปัจจัยบวกที่ OPEC Plus ลดกำลังการผลิตก่อนหน้านี้ไปแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ WTI ค่อนข้างทรงตัวเมื่อคืนปิด 86 ดอลลาร์ 88 เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ย่อตัวลงมาแรงนะคะปิด 92 ดอลลาร์ 83 เซนต์ต่อบาร์เรลดูไบเมื่อคืนที่ผ่านมาย่อตัวลงเล็กน้อยค่ะ ไปดูกันต่อที่สัญญาทองคำนิวยอร์กนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวลดลงถูกกดดันจากการกลับมาแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐและการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ COMEX ค่ะร่วงลงไปประมาณ9ดอลลาร์70 เซนต์ปิด 1,712 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไทยหรือ SET Index นะคะเมื่อวานนี้บ้านเรามีแรงซื้อกลับนะคะตลาดบวกได้ค่ะหลักๆก็น่าจะเป็นเพราะหุ้นในกลุ่มพลังงานนะคะที่ปรับตัวบวกได้ตามทิศทางราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกหลังจากการประชุมของกลุ่ม OPEC Plus ในรอบล่าสุดมีมติปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันลงก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันในคืนก่อนหน้านี้ปรับตัวบวกได้ประกอบกับบ้านเราเนี่ยหุ้นในกลุ่มพลังงานก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็อาจจะเห็นตลาดหุ้นบ้านเราพักฐานมาประมาณวัน2วันเมื่อวานก็เลยไม่น่าแปลกใจค่ะที่สุดท้ายแล้วจะมีแรงซื้อกลับมาแล้วก็ส่งผลทำให้ดัชนีสามารถปิดทำการได้ในแดนบวกนะคะซึ่ง SET Index เมื่อวานนี้ปิดบวกไปได้ 11.87 จุดปิดที่ 1,633.87 จุดมูลค่าการซื้อขายรวม 70,000 กับอีก 60 ล้านบาทโดยประมาณค่ะ อันดับหลักทรัพย์ที่ซื้อขายสูงสุดนะคะอันดับที่ 1 คือ Gulf Energy นะคะราคาบวกไปได้ 5 บาทบวกแรงเลยทีเดียวค่ะบวกไปร้อยละ 9.8 บ้านปูนะคะบวกไปร้อยละ 1.4 นะคะราคาปิด 14 บาท 50 EA ก็ไม่เห็น Active ติด Top 5 มานานมากนะคะเมื่อวานนี้กลับมาค่ะบวกขึ้นมาได้ร้อยละ 4.53 SCB ราคาหุ้นไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่ปตท.สผ.เมื่อวานนี้ย่อตัวลงไปร้อยละ 0.9 ค่ะ ดูกันต่อนะคะบรรยากาศการลงทุนโดยรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้แต่ละตลาดจะเป็นอย่างไรกันบ้างดูตัวเลขหน้าจอพร้อมกันค่ะส่วนใหญ่ยังคงถูกกดดันนะคะคุณผู้ชมปรับตัวร่วงลงอาจจะมีก็แต่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนที่บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนิเคอิของญี่ปุ่นตอนนี้เคลื่อนไหวในแดนลบค่ะติดลบประมาณร้อยละ 1.11 ฮั่งเส็งของฮ่องกงก็ลงไปราวๆร้อยละ 1 กว่าๆนะคะคอสปีเกาหลีใต้ตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณร้อยละ 1.5 สเตรทไทม์ของสิงคโปร์ค่ะปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.6 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ